แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคาละคร
ช่วงนี้ซ้อมหนักไหมคะ ซ้อมทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าไม่หนักเท่าตอน chapter next แบบว่าอันนี้ซ้อมเป็นเวลา แต่ว่าซ้อมทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์ แต่บางครั้งอาทิตย์ก็มี เมลมาหาหน่อยเหงามาก คิดถึงเมลที่สุดในสามโลกอะเมลสอบเป็นไงบ้าง สอบเกาหลีเป็นไง สอบเขียนโค้ดเป็นไงบ้าง มาหาหน่อย นี่บังคับ เป็น feel ว่าบังคับน้องมา มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะเออมองอนาคตตัวเองจากนี้หกปีเป็นยังไง โอ้คำถามจริงจังมาก แต่ก็หนูรู้สึกว่าอยากทำหลายอย่างมากในนี้ ตอนนี้ก็เดบิวต์ก่อน อยากติดเซม อยากทำนู่นนี่นั่นไปหมดเลยออดิชั่นได้เจอพี่เชอร์หรือเปล่า ไม่เจอเลยครับ เจอพี่พี่ป๊อปกับพี่ฮูตอนออดิชั่นออดิชั่นเจอใครเป็นคนแรก เอาจริงไหม ตอนจอดรถอะหนูเห็นคนนึง แล้วหนูยังไม่กล้าลงจากรถตอนที่ออดิชั่นอะแล้วหนูเห็นคนนึงเปิดประตูออกจากรถเดินลงไป แล้วคนนั้นคืออิงชา แต่แบบหนูไม่ได้ทัก พอหนูเห็นอิงชาเดินลงไปหนูค่อยเดินลงไป แล้วก็เดินเข้าตึก แต่หนูยังไม่ได้ทักอิงชาตอนนั้นจำได้อิงชาผูกโบถืออูคูเลเล่หรือเปล่า ใช่อิงชา เมลอยู่ไหนเนี่ยทุกคน เมื่อวานเมลก็มาหาห้องหนูห้าทุ่มเที่ยงคืนกว่า เที่ยงคืน มาทำการบ้าน มาขอ iPad ยืมทำการบ้าน เล่าตอนออรุ่นที่แล้ว อ๋อ ตอนออรุ่นสี่เหรอ ว้าว แอบนาน ตอนนั้นหนูยัง หนูสิบเจ็ด หนูยังใส่เหล็กดัดฟันอยู่เลยตอนนั้น ใช่ แล้วก็ยังแต่งหน้าไม่ค่อยเป็น ยังไม่มี dolly eye เลยตอนนั้น คิ้วยังดำปี๋อยู่เลย อุ๊ย พูดแล้วดูแย่ เอ้ย แต่ว่าหนูโผล่มาใน documentary รุ่นสี่เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูว่าหนูคือคนไหน อ่า หนูน่าจะใส่เสื้อสี รอบแรกใส่สีขาว รอบสองใส่สีชมพู เต้น Make Noise ใช่ เพราะว่ารุ่นสี่พอรอบสุดท้ายเต้น Make Noise ถ้าเป็น candidate มั่นใจแค่ไหนว่าตัวเองจะติดห้าสิบห้าสิบเพราะว่าเหมือนแบบพอเป็น candidate ก็แบบเหมือนก้าวขาเข้ามาข้างนึงแล้วแล้วอีกข้างนึงไม่ได้มั่นใจแบบเต็มร้อยขนาดนั้นแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตรงนี้คือหนูว้ายหนูคือคนที่ว้ายพัง คนเป็นคนที่จับท้องพี่เน่ตรงนี้ นี่หนูคือคนนี้เลย เป็นไงล่ะ นี่ไงหนูคือคนนี้ นี่คนนี้ เออนี่ อยู่กลุ่มเดียวกับแพท พี่เน่ แล้วก็เบอร์รี่ ตอนนั้นยากไหม Make Noise ยาก แต่ก็ไม่ยากขนาดนั้น แต่อืมแต่ว่าถ้าถ้าถ้าตอนนั้นก็ยากยากยากอยู่ค่ะแบบ Make Noise แล้วเพลงตอนนั้นมันเพิ่งออก เหมือนตอนนั้นแกะท่าจากของญี่ปุ่นด้วยไม่แน่ใจ เพราะตอนนั้นเพลงไม่ออก อยากติดทีมไหน บี ทรี ครับ เพลงที่ชอบสุดใน เอ เค บี หนูชอบ Everyday Everyday ค่ะชูชาโอชิใครใน เอ เค บี หนูเคยชอบคนที่เขาเคยอยู่แล้วเขาเขาแกรดไปแล้ว น่าจะชื่อจูริหรอ ที่หน้าเขากลมๆ ตาโตๆเหมือนกัน ที่เขาตาโตๆ ใช่ใช่ใช่ที่เขาเคยมาแข่ง Produce สี่สิบแปด จูริ น่าจะจูริเฉยๆไหม ใช่ใช่ใช่จูริเฉยๆครับ ทาคาฮาชิจูริ ใช่ หนูชอบเขา แต่หลังๆไม่ค่อยได้ตามแล้ว แต่ว่าต้องต้องตั้งแต่เขามา ตอนแรกคือพอตาม บี เอ็น เค หนูก็ไปดู เอ เค บี ใช่ไหมหนูก็ชอบเขา แล้วก็พอเขามา Produce หนูก็ชอบเข้าไปใหญ่เลย ใช่ ใครอะเมล เข้ามาเข้ามาสิ เรียนภาคไทย ภาคไทย
เออจะมาไลฟ์เหรอ ไม่เขิน เขิน
ชอบเคนแต่ที่บอกว่า <laughs> มา
ไม่เอา
อุ้ยปิดประตูให้สนิท
มันปิดไม่ได้
ปิดปิดแรงๆ มันเป็นโรค
ไม่ได้
แรงแรงอีกแรงอีก
ไม่ มันเป็นว่า
นั่นแหละ ขึ้นมาสิ ทุกคน
ไม่เอา
น้องนั่งพื้นอ่ะ
ไม่เอา
เอ้ยคนนั่ง
ไม่เอาหนูขอดูพี่ไลฟ์
<laughs> เดี๋ยวคนนั่ง
แม่จักทีขอดูหน่อยไม่เคยเห็นพี่เล่นสอนไลฟ์
เอ้า ไม่เคยเห็นอะไรตอนนั้นยังส่องพี่ไลฟ์อยู่เลย
เคย ก็ก็หนูทักทายแล้วแป๊บเดียวก็ไป
เอาเอาหน้าให้เขาดูหน่อย
เฮ้ยพี่มีอย่างนี้ด้วยอะอยากได้บ้าง
มีอะไร ได้เลยยืมไปได้
ขอดูหน่อย
เมื่อวานเมลมาห้องหนูด้วยทุกคน
ใช่
มายืม iPad ทำงาน
การสุดท้ายไม่ทำ
แต่ไทย
<laughs>
<laughs> อาจจะยังนะ เมลปิดดังจัง ไม่ไปผิดที่ประตู เมลไม่ผิด
ใช่
ประตูห้องหนูมันต้องปิดแรงๆ ทุกคน อันนี้พี่ฮูปให้มาแหละทุกคน เหมือนตอนนั้นไปคุยเล่นกับพี่ฮูปหนู
คุยเล่ง คุยเล่งกับพี่ฮู
หนูกับแพลวแบบไปคุยกับพี่ฮูใช่ไหม แล้วแบบแล้วอยู่พี่ฮูก็ถามว่ารุ่นหกใครเล่นสกุชชี่บ้างนี่ให้ หนูก็เลยยึดมาเลย สอบเป็นไงบ้าง
เกาหลีหนูสอบตอนเมื่อเมื่อวานแล้วก็วันนี้ดูคะแนนแล้ว
เป็นไง
ได้ยี่สิบห้า
เต็ม
เต็มสามสิบ แต่ว่าวันนี้สอบเขียนโค้ดแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
อ่าไม่เป็นไร มันไม่ใช่วิชาเอกเราไง ไม่เป็นไร
มันหายไป
ใช่ เมลเมลเมลเดินมามันหายไปใช่เพราะว่าห้องน้ำหนู
เราได้เหรอเราได้ไหมอะ
ช่วงนี้ฝนมันตกแล้วห้องน้ำหนูเห็ดขึ้น
เห็ดขึ้นเดี๋ยวจะมาต้มกินเลย เดี๋ยวหิวหิวเอาไม่เขาแบบว่าเผื่อพี่ตอนกลางคืนเรียกเรียกเรียกรถมาส่งอาหารไม่ค่อยได้
เออ
เอาทำกินเองในห้อง
ใช่เขามาจัดการเห็ดออกให้แล้วค่ะทุกคน มีทุกอย่างจริงๆ เห็ดขึ้นแล้ว
ขึ้น
หนูตกใจมากตอนที่หนูไปห้องพี่ลูกสาวแล้วหนูก็เข้าไปแล้วแล้วพี่เขาบอกว่ามันโตขึ้นด้วย
ใช่แต่มันหายไปแล้วทุกคนมันน่าจะแบบเป็น feel แบบอะไรไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ใช่เห็ดก็ได้แต่แบบมันสะสม
<laughs> สะสมอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง
<laughs> ไม่ แบบพอฝนตกแล้วมันก็เลยแบบค่อยๆออกมาหนูไม่กล้าเปิดแล้วตรงนั้นมันเปิดได้ด้วยก็เลยแบบปล่อยใช่มันชื้นชื้นมากเพราะเห็ดขาย
<laughs> เพราะเห็ดขาย ธุรกิจใหม่ไอ้ขนาดพี่เขาฟังขายไก่กล่องไงอันนี้ขายเห็ด
ลูกสาวกลัวสัตว์อะไรถ้ากลัวมากๆเลยแบบแค่เห็นรูปก็ใจเต้นมาเขินหรือเปล่าเห็นรูป
<laughs> เห็นรูปแล้วใจเต้น
ไม่ ใจเต้นเพราะกลัว
เห็นรูปพี่เขาเจ้าแล้วใจเต้น
ถ้ากลัวมากๆก็จะเป็นงูค่ะแบบเล็กใหญ่กลัวหมดกลัวมากกว่าแมลงสาบแมลงสาบไม่กลัวเอาจริงไม่กลัวแมลงสาบแบบกลัวตุ๊กแกก็กลัวแต่ถ้ากลัวที่สุดก็เป็นงูแบบตัวเล็กก็กลัวตัวใหญ่ก็กลัวหนูเคยจับจิ้งจกด้วยนะแบบลูกจิ้งจกแบบเบบี้จิ้งจกจับได้แบบจับจับขึ้นมาอย่างนี้เลยอะอยากเห็นไหมแต่ที่นี่มีจิ้งจกแต่ถ้าตัวใหญ่อาจจะยังไม่จับแต่ถ้าตัวเล็กหนูจับนะดุน้องๆไหมไม่ดุเลยใช่เป็นคนจิตใจงดงามเนาะใช่พี่ไม่ดุใช่ไหมพี่ไม่ดุ
ไม่ดุเล
นี่เดี๋ยวเขาก็หาว่าพี่ดุพูดดีๆนะคะอุ้ย
ย ไม่จริงพี่ลูกศรเป็นคนใจดี
ใช่
ใจดี
จิตใจงดงามหนูเคยไปนอนห้องเมลด้วยไปนอนกับเมลตอนนั้น แล้วทุกคนรู้ไหมเมลอ่ะต้องตื่นไปโรงเรียนเมลตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตีห้าแล้วตั้งทุกห้านาทีถึงตีห้าสี่สิบและหนูเป็นคนปิด
ก็เผื่อพี่ลูกศรไม่ตื่น
อืมแต่เมลไม่ตื่นแล้วตั้งนาฬิกาปลุกดังมากแล้วพอตื่นมาบอกว่าไม่ได้ยินแต่
ใช่หนูไม่ได้ยินนะจริง
ดังมากแบบบายยังเคยได้ยินแบบแบบดังไปยันห้องบายแต่เมลไม่ได้ยินแล้วหนูก็ปิดยันตีห้าสี่สิบแต่ว่าตื่นจริงๆคือแม่โทรมาปลุก
ๆใช่แต่ว่าแม่แม่โทรมาแล้วเสียงเบากว่านาฬิกาปลุกอีกนะ
แต่ตื่นเพราะว่าถ้าไม่ตื่นเดี๋ยวแม่จะกินหัวละ
ใช่ ถูกต้อง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.